อัปเดตข่าวด่วนล่าสุดนะครับผม จากหนุ่มกัมพูชานะครับผมหนุ่มเขมรนั่นเอง เกิดอะไรขึ้นล่าสุดนะครับ ผมได้มีการออกมาโพสต์ขอโทษแล้วนะ นะผมต้องขออนุญาต โชว์ภาพนะครับ ผมให้ทุกท่านได้ดูกันนะว่าเออ เป็นเป็นภาพแบบไหนก็มีภาพในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับผมทรงพระเจริญนะครับ ผมในหลวงรัชกาลที่สิบของเรานะครับ ส่วนหนุ่มกัมพูชานะครับ ผมก็ตัดรูปนะครับ ผมพนมมือขึ้น นะครับ ตามที่เห็นในภาพ นะครับ ทุกท่าน ก็ ไม่รู้แหละว่าเป็นการแสดงความจริงใจมากน้อยเพียงใดนะครับ แต่ว่า คำแปลนี่นะครับ ผมก็ก็ถือว่าใช้ได้นะ ถือว่าใช้ได้ในที่คำแปลผมจะอ่านคำแปลให้ฟัง แต่ว่า นะครับ คนไทยหลายคนที่ไปคอมเมนต์นะครับ ผมไม่โอเคนะครับ เยอะมากๆเลย นะครับ แล้วก็ไม่สบายใจ นะ แล้วหลายคนก็ไปตั้งคำถามประมาณว่าเอ๊ะเนี่ย เหมือนกับว่ารู้ว่าออกหมายจับแล้วก็เลยแบบกลัวหรือเปล่า กลัวว่าจะได้รับโทษ นะครับ กลัวว่าจะติดคุกหลายปีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หลายคนก็แสดงความคิดเห็นกัน เต็มที่เลย นะครับ นี่ ทุกท่านพี่น้องประชาชนคนไทยคิดเห็นยังไงครับผม นะ เพราะว่าตอนแรกยังตอนคลิปที่แบบเหยียบย่ำนะครับผมออกมาคลิปหนึ่งอ่ะพอมาคลิปสองแบบขอโทษ แต่ว่าขอโทษแบบ แบบแบบล้อเลียนอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเออ มันยิ่งตอกย้ำความรู้สึกของคนไทยนะครับ อืม นี่ หลังจากศาลออกหมายจับ อืม นี่ ถ้าคุณยังอยู่นี่ถูกจับทันทีนะครับ ว่าอย่างนั้น หลายคนก็ไปแสดงความคิดเห็นนะครับ ไปต่อว่า นะครับ ไปด่าเยอะนะ เออ ทีเนี้ยนะครับผมเรามาดู คำแปลนะ นะครับคำแปลผมก็แปลจาก Google นะ Google แปลนะครับ เขาก็แปลมาให้นะว่า ข้าแต่ กษัตริย์ไทย และปวงชนชาวไทย ข้าขอแสดงความเสียใจ ต่อการรังแกกษัตริย์ไทย ดังนั้นโปรดปวงชนชาวไทยทุกคน ยกโทษให้ข้าด้วย ข้าสัญญาว่า จะไม่ทำเช่นนี้อีกต่อไป โปรดยกโทษให้ข้าด้วย แล้วก็พนมมือสาธุแล้วก็ ขอบคุณ นะครับ นี่คือคำแปลนะครับทุกท่าน เออ ทุกท่านก็ลองไปแปลใน Google ได้นะ นะครับเดี๋ยวผมจะแคปโพสต์ให้ทุกท่านดูนะ เออแคปโพสต์ให้ดู นะครับ ก็ไม่รู้นะว่าการโพสต์นี้เป็นการแสดงความจริงจริงใจ มากน้อยเพียงใด นะครับ แค่นี้มันไม่เพียงพอนะไม่เพียงพอครับผม เออเขาต้องได้รับโทษ ทางกฎหมาย นะครับ เอ่อให้ กฎหมายไทยนี่ได้ตัดสินว่า ยังไงเนาะทุกท่านช่วยกันตีข่าวนี้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ออกไปนะครับ ช่วยกันแชร์ออกไปผมเพิ่งเห็นนี่แหละเขาโพสต์เมื่อเก้าชั่วโมงที่แล้วนะครับผม โพสต์เมื่อเก้าชั่วโมงที่แล้ว เพราะว่าวันนี้ผมก็ยุ่งๆนะผมทำหลายข่าวนะครับผมเล่าหลายข่าวท่านไหนที่มาใหม่ก็ติดตามผมไว้นะครับอ่าไม่ว่าจะข่าวไทยลาวกัมพูชาพม่านะครับข่าวโดยเฉพาะเชื่อมจิตนี่ผมติดตามทุก ระเบียบเลยนะครับผมทุกระเบียบนิ้วเลย นะครับเกาะติดทุกสถานการณ์อย่างใกล้ชิด นะครับ เอ่อต้องช่วยกันปกป้องพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นี่แหละนะครับผมต้องช่วยกันปกป้อง นะครับไม่ว่าจะเป็น คนไทยคนต่างด้าวหรือคนไหนเนี่ยจะมาเหยียบย่ำไม่ได้ นะครับ อืม อ่ะแต่ผมดูจากรูปแล้วเขาก็คงจะขอโทษจากใจละมั้งนะครับผม เออ แล้วก็โพสต์นี้ก็ลงมานานนะก็ไม่ได้มีการลบ นะครับ ตอนนี้ ก็คงกลัวนะก็คงสั่นแหละตอนเนี้ย มันต้องไปดูข้อกฎหมายนะว่ามาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยนะครับผมคุกกี่ปี เดี๋ยวผมขออนุญาตเช็คอีกรอบนึงแต่ แต่พื้นฐานที่ผมรับรู้มาว่าสามถึงสิบห้าปีหรือเปล่า นะครับผม โทษ โทษคุกนะครับผม มาตรา มาตราหนึ่งหนึ่งสอง กี่ปี นะครับ อ่า มาตราหนึ่งหนึ่งสองผู้ใดหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือแสดงความ อาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาทนะครับผมหรือผู้สำเร็จ ราชการแทนพระองค์นี่นะครับต้อง ระวางโทษจำคุก ไม่เกินเจ็ดปี อ๋อไม่เกินเจ็ดปีเหรอ เฮ้ยแต่ว่ามันมีอีกโทษหนึ่งนะโทษแบบ มาตราหนึ่งหนึ่งสองหนักแค่ไหนนี่นะครับผมนี่เขาบอกว่ามีอัตราโทษจำคุกตั้งแต่สามถึงสิบห้าปี นะครับสามถึงสิบห้าปีนะ เออ มันก็มีหลายข้อมูลนะเนาะ นะครับปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทหรือทั้งปรับ หรือทั้งจำทั้งปรับ เอ่อ อืม แต่อีกอันนึงก็บอกว่า สามถึงสิบห้า ปี อ่า กรรม ครั้ง หนักนะครับผม ส่วนใหญ่เท่าที่เห็นนะ พวกที่ทำผิดมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะ มักจะติดคุก ห้า ปี สิบ ปีอะนะ จริงๆ ทุกท่าน เออ เอา รอดูครับผมว่าจะจะโดนยังไง นะครับ สำหรับหนุ่ม เขมร หนุ่มกัมพูชา ที่ซ่านะครับผม ผมก็ไม่รู้แล้วว่าเขาไปโกรธไปแค้นอะไรกับเงินไทยนะครับผม คืองงมาก นะ กัมพูชาหลายคนที่ผมรู้จักนะ เขามีแต่ขอบคุณนะครับผม เขามีแต่ขอบคุณนะ ที่เขามาอาศัยอยู่ในประเทศไทยได้ทำมาหากินได้เลี้ยงชีพ ได้มีเงินมีทองไปส่งทางบ้านนะครับผม เออ นะครับ จะบอกให้นะว่ากัมพูชาที่มาอยู่ในไทยเนี่ยเยอะมากนะครับ แต่ละจังหวัดนะครับ เยอะมากๆเลย โดยเฉพาะลพบุรีที่ผมไปทำข่าวฆาตกรรมสาวกัมพูชานะครับ โอ้โห โอ้โห แบบ นึกว่าเป็นเมืองกัมพูชานะครับ อยู่กันเยอะมาก อืม นะ ทุกท่านคิดเห็นยังไงครับผมกับเรื่องนี้นะ ก็ช่วยกันคอมเมนต์นะครับ ว่าสมควรติดคุกกี่ปี นะครับ สมควรให้อภัยหรือไม่อย่างไร นะครับ สมควรให้โอกาสไหม นะครับ ยังไงทุกท่านช่วยกันพิจารณานะ เรื่องนี้มันก็เกี่ยวกับประชาชนคนไทยทุกคน นะครับ อืม นี่ นะครับ ก็น่าจะโดนแบบหลายกระทงอยู่นะ หลายกระทงอยู่นะ นำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ด้วยนะ นะครับ แต่ว่าโพสต์เขาลบไปหมดแล้วแหละ เออ ในช่วงที่ผ่านมานะครับ เออ เนี่ยก็เป็น Facebook ของเขานั่นแหละ เพราะว่า คือต้องบอกงี้ครับว่า โปรไฟล์ของเขาเนี่ยนะครับ เขาลบทิ้งหมดเลยนะ เออ ลบทิ้งหมดเลย ลบ ลบข้อมูลหมดเลยอะนะครับ อืม จนมาวันนี้เขาก็อัปเดตนะครับผม อัปเดต เขาน่าจะรู้ตัวนะ ไม่รู้ว่าไปมอบตัวหรือยังนะ ผมแนะนำไปมอบตัวเลย นะครับ อืม ตอนนี้ก็ยังไม่มีข่าวออกมา แต่ว่าคิดว่ายังไงก็โดนอะนะ ยังไงก็โดน นะครับ โอเคทุกท่านสำหรับคลิปนี้ก็อัปเดตให้ทุกท่านได้ทราบกันประมาณนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิม ท่านใดที่มาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตาม ฝากดูโฆษณาจนจบนะครับผมสนับสนุนระบบ YouTube นะครับ จะได้เปิดการมองเห็นคนที่จะเห็นข่าวนี้เยอะๆนะครับ สวัสดีครับ